เอาละครับยินดีต้อนรับกันอีกครั้งใน Nyanta Channel อยู่ในเกม Honkai Impact 3 ในบทอีเวนต์กันอีกครั้งนึงซึ่งตอนนี้เรามาอยู่ในอีเวนต์นี้เลย ผมจะไปก่อนที่จะไปด่านที่ 8 นะ ไปดูด่านที่ย่อยนี่ก่อนแยกออกมาดูซิว่าจะมีอะไรไหมถ้าไม่มีอะไรผมก็จะข้ามไปที่ 8 กันเลยนะ เอาล่ะ ไปรับชมรับฟังกันเลย อยู่รอดให้ได้ ไปให้เร็ว อ๋อ เคลื่อนที่ด้วยเร็วสินะ โอ้ เคลื่อนที่ให้เร็วและอย่าให้พลาดสินะ ปึ๊บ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  เป็นด่านท้าทายอย่างหนึ่งกันเลยเนี่ย พื้นที่อยู่ข้างล่างตรงนี้ โอเค ถูกต้อง โอเค ไม่มีอะไรแค่ผ่านเฉยๆไม่มีอะไร เอาล่ะไปอยู่ รอดปลอดภัยและสุขสันต์ที่
A few moments later.
โอ้โห ถึงด่านที่10แล้ว เควิน เดี๋ยวนี้สิ ชื่ออย่างเงี้ยไว้ มันดูหงุดหงิดนะ เราต้องระวังหน่อย ทั้งสองซุ่มอยู่ในพุ่มไม้ที่หนาทึบ และมองดูสิ่งมีชีวิตประหลาดที่กำลัง ถูคอไปมากับต้นไม้ มันตัวใหญ่กว่าทั้งคู่คาดไปมาก นอกจากอุ้งเท้าและส่วนหัวที่มีขนาดใหญ่แล้ว คอที่ยาวของมันยังมีปีกที่เหมือนกับเรือใบด้วย ไม่ต้องห่วง คอยดูนะ ในขณะที่เฝ้าดูการเคลื่อนไหวของมันอยู่นั้น เคียน่าก็แอบปีนขึ้นไปบนต้นไม้ ตามแผนของเธอนั้น เนื่องจากตัวอักษรฟูสามารถทำให้สัตว์ร้ายสงบลงได้ ดังนั้นไม่ว่าอะไรเกิดขึ้น ขอแค่แปะอักษรฟูบนตัวมันทุกอย่างก็จะราบรื่น ตอนนี้เธอแค่หาตำแหน่งที่จะเหมาะสมกระโดดลงไปและ แปะอักษรฟูบนหน้าผากของมัน ดังนั้นเคียน่าจึงปีนไปบนกิ่งไม้ด้านบนที่อยู่ตรงกับตัวมันพอดี ก่อนที่เคียน่าจะกระโดดผลไม้ที่ห้อยอยู่บนกิ่งไม้ก็ร่วงหล่นลงไปซะก่อน อุ๊ย ผลไม้ร่วงหล่นไปกลางกระหม่อมของสิ่งมีชีวิตประหลาดพอดีแล้วมันเงยหน้าขึ้นสบตาเคียน่าซึ่งกำลังกอดกิ่งไม้อยู่ เอ๊ะ แย่แล้ว ยิงยิงรัวๆ อืม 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 เฮ้ยไม่โดน ต้องไปบวกละ โอ้โห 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 สอยกูรัวๆเลย อืม เยอะมาก เยอะมาก อืม อยู่ข้างบนสินะ โอ้ โหระเบิดเลยเหรอ โอ้โห ดีนะ ที่มันไม่ตายแบบถาวร อืม อืม นวดเนื้อ นวดเนื้อเลย ได้ผล มันร้องคำรามด้วยความโกรธ และกระพือปีกอันใหญ่โตทำท่าเหมือนจะพุ่งออกจากป่า ไม่ได้การแล้วท่าทางจะมือยากกว่าที่คิด ถ้ามุ่งหน้าไปที่เมืองแล้วก็แย่แล้วแน่ เราต้องรีบหาให้มันสงบลง ทั้งสองคนสบตากันแล้ววิ่งตามมันไป หลังจากนั้นไม่นานทั้งคู่ก็เห็นมันพุ่งเข้ามาในถ้ำที่อยู่ไกลไป ลองฟังสิ ภายในถ้ำนอกจากเสียงหวีดของลมแล้ว ยังมีเสียงกระพือปีกดังออกมาด้วย ส่วนลึกของถ้ำมีแสงสลัวที่กำลังไหวไปมา ไม่รู้ว่าถ้ำนี้ทะลุไปถึงตัวเมืองหรือเปล่า ถ้าเป็นแบบนั้นแย่แล้วแน่ เราจะรออะไรอยู่อีก รีบตามไปเถอะ ทั้งสองวิ่งเข้าไปในถ้ำเพื่อไล่ตามสิ่งมีชีวิตประหลาด โดยอาศัยการนำทางของเสียงลมและแสงอ่อนๆหลังจากนั้นไม่นาน เรามาถึงทางออกแล้วเหรอ ยังดีที่มันทะลุออกมาในป่าไม่ใช่ในเมือง เรายังวางใจไม่ได้ มันอาจจะยังมุ่งหน้าไปที่เมืองก็ได้ ในเมื่อ ไม่รู้ว่ามันไปไหน เราจึงควรรีบไปที่เมืองให้เร็วที่สุดเพื่อเตือนพวกชาวบ้าน ไม่เลวแฮะ นี่เป็นสิ่งที่ควรทำอยู่แล้ว ไม่ใช่ต้องชมฉันหรอก ไม่ใช่ไม่ใช่ฉันกำลังพูดถึงกลิ่นอาหารหอมเหมือนมีคนกำลังต้มน้ำซุปเลย เฮ้อ คลังสมบัติงั้นเหรอ อ๋อ สุ่มให้แรงขึ้น ผมตัดเพียวพราว โอเค มีตั๋วมีอะไร สิ่งของที่3ผ่านด่านเหลือกี่เหลือใช้7นี่นา พักเข้าผ่านแล้วนี่ อ๋อผ่านด่านเหลือกินเหลือใช้ อ๋อ จริงด้วย อ่ะ ตอนนี้ก็ยังไม่มีอะไรเนาะ อยู่ห้างเวิร์กช็อปภาพถ่ายวันหยุด นี่พื้นที่คืบล่วงหน้า คืออะไรไปดูก่อนดีกว่า สำรวจยังไง อ๋อ บังคับเลยนี่ เพิ่มเลเวลก่อนเลยแล้วกัน อ่ะ 10อ่ะดูซิว่ามันคือยังไง แค่ด่าผ่านด่าทั่วไปให้เก็บกำลังทรัพย์ไว้ อ๋อ เข้าใจละ ด่านเป็นอย่างนี้ ยิงรัวๆมีวาร์ปให้เร็ว เดี๋ยวอันติจะหมดซะก่อน โหยโหมดเร็วซะด้วยนะ โอ้เยอะมากเยอะมาก ระยะกว้างขึ้นอย่างนั้นเหรอ ชาร์จอันติยิง นวดเนื้อ <coughs> โอเคเข้าใจแล้ว หรือคือให้ตามสำรวจไปให้ได้โอ้ถึงจะได้คะแนน พอเท่านี้แหละ เศร้า โอ้สุ่มพลังใหม่เหรอ อัตราคีเพิ่มขึ้น โอเคพอ เอานะขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้เนาะเพราะไงก็เต็มร้อยแล้วใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปกันด้วยแต่ที่ต้องขอตัวลาไปก่อนนะบ๊ายบายครับสวัสดีครับผมคลิปนี้อาจจะสั้นๆนิดนึงเนาะ